สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้ว ใน EP ที่ 358 สวัสดีพี่ๆยามเช้าวันจันทร์ที่ 22 เมษายน 2567 นะครับพี่วันนี้เหมือนเช่นเคย มีพระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่ แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่ก็โทรได้เลย 0962594093 จะ add ไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี789 และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะพี่เนาะลองดูครับพี่ชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่บอกน้องได้เลยนะครับพี่แล้วที่สำคัญพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับพี่แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้เวลาน้องลงคลิปใหม่ระบบจะแจ้งเตือนนะว่าเฮงดีพระบ้านพระราคาถูกๆนะพี่ลงคลิปแล้วพี่ๆจะได้ไม่พลาดรายการที่อยากได้นะพี่เนาะแต่ถ้าพี่กดติดตามไม่เป็นไม่เป็นไรครับพี่เรามาเจอกันที่นี่ครับพี่ที่ช่องเฮงดีพระบ้านนะครับพี่ทุกๆวันเลยครับพี่ตี 5และ4 โมงเย็นเจอกันที่นี่นะพี่เนาะ พระบ้านๆราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆในราคามิตรภาพครับพี่ๆครับลองดูวันนี้มีพระพอสมควรเลยยามเช้าๆวันจันทร์แบบนี้มีพระพอสมควรเลยลองดูครับพี่ชอบรายการไหนบอกน้องได้นะพี่ๆเอ้าเราไปเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่านะพี่เนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าปรับขยับกล้องนิดนึงน้องขอขยับกล้องนิดนึงนะพี่นะเอ้าลองดูเปิดประเดิมรายการแรกกันเลยกันที่นี่เลยครับพี่งบน้ำอ้อยตะกั่วเก่าๆแบบนี้ได้มาบ้านๆเลยครับพี่ลองดูอันนี้จะเป็นคราบนี้นะพี่นะ คราบ อะไรล่ะผงธูปพี่ลองดูครับพี่อันเนี้ยเขาวางไว้บนหิ้งนะครับพี่แล้วก็เวลาเขาไหว้พระนะพี่เนาะเวลาคุณลุงคุณป้าไหว้พระนะครับพี่ธูปจะร่วงลงมาใส่ตรงนี้ครับพี่อันนี้น้องปัดๆออกนิดนึงนะเพราะว่ามองไม่เห็นเลยพี่ที่จริงแล้วหนาตึกเลยพี่ลองดูครับพี่แบบนี้ลองดูด้วยพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่ลองดูเลยงบน้ำอ้อยเนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้อันนี้เอามาจากหิ้งเลยครับพี่อันนี้จะให้ดูนะนี่พี่ดูนี่ อันนี้เป็นผงธูปนะพี่นะเนี่ยเป็นผงธูปครับพี่ผงขี้ธูปเวลาเขาจุดธูปไหว้พระครับพี่เนี่ยเขาปลิวลงมานะพี่เนาะแบบนี้ที่จริงเกาะเต็มเลยครับพี่แล้วมองไม่เห็นเลยนะพี่เนาะเห็นว่าเป็นแผ่นกลมๆเท่านั้นพี่น้องก็เลยปัดออกบ้างนะพี่นะเพราะว่าไม่งั้นเราจะมองไม่เห็นหน้าพระเลยนะพี่เนาะอย่างนี้ลองดูครับพี่ตะกั่วเก่าๆสวยงามดีครับพี่ลองดูนี่ตะกั่วเก่าๆแบบนี้เนี่ยให้เห็นเนื้อหาบ้างนะพี่เนาะไม่งั้นเรามองไม่เห็นเลยพี่ถ้าไม่ปัดเนี่ยน้องตอนแรกที่จริงน้องจะไม่ปัดเลยพี่แต่ว่ามองอะไรไม่เห็นเลยครับพี่เห็นแต่คราบฝุ่นแบบนี้ครับพี่ลองดูนะพี่เนาะลองดูอย่างนี้เก่าดีสวยดีเนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้งบน้ำอ้อยวันนี้เปิดประเดิมรายการแรกขนาดใหญ่นะพี่นะขนาดใหญ่นะพี่ลองดูแบบนี้เอา300 บาท อย่างนี้เอา300ลองดูครับพี่ครับชอบรายการไหนจัดไปนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นพระศิวลีครับพี่พระศิวลีอยู่ในถุงแบบนี้เลยวัดประดู่ชิมพีแบบนี้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแบบนี้มาพร้อมซองเก่าๆเดิมๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่แกะซองมาเลยพี่ๆลองดูมาพร้อมซองเก่าๆแบบนี้เป็นพระศิวลีครับพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแบบนี้เนื้อผงธูปพี่ๆลองดูเก่าดีสวยดีแล้วผมบอกได้เลยว่ารายละเอียดติดคมชัดมากๆองค์นี้ได้รายละเอียดติดคมชัดมากๆครับพี่แบบนี้หลังยันนะแบบนี้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีสวยงามอย่างนี้เลยครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีเนื้อผงเนี่ยพี่ลองดูเนื้อมวลสารนี้อัดแน่นเลยครับพี่เนื้อมวลสารนี้อัดแน่นแบบนี้เลยดูครับพี่รายละเอียดสวยคมชัดนิ้วเท้ายังคมเลยครับพี่เห็นไหมครับพี่นิ้วเท้าติดคมชัดเลยพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามดีครับพี่พระศิวลีแบบนี้ลองดูครับพี่เนื้อผงเก่าๆแบบนี้เลยสวยงามดีเนื้อผงเก่าๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่พระศิวลีสวยๆแบบนี้ลองดูครับพี่เนื้อผงแบบนี้เลยเนื้อผงแบบนี้ลองดู หลังยันนะครับพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีลองดูแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะมาพร้อมถุงเดิมๆเลยพี่เอา400บาท มาพร้อมถุงเดิมๆเลยพี่ๆลองดูอย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่นี่ดูอยู่ในถุงแบบนี้เอาลองดูครับพี่เอา400นะพี่เนาะลองดูครับรายการต่อมาเป็นสมเด็จเกชโยแบบนี้พี่ๆลองดูสมเด็จเกชโยแบบนี้เอาลองดูครับพี่กี่ชั้นเนี่ยนับเลย1 2 3 4 5 6 7 7ชั้นอกตันแบบนี้สวยงามดีครับพี่เนื้อหนึบๆแบบนี้ลองดูมีตลับปุ๊กให้1ใบพี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีเก่าๆสวยงามดีพระสมเด็จผมบอกได้เลยว่ายิ่งส่องยิ่งเพลินพี่ๆลองดูครับพี่ดูเนี่ยโอ้โหเห็นมวลสารเลยครับพี่เห็นเนื้อหามวลสารแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่ผมดูว่าองค์เนี้ยพระอาจจะผ่านการใช้งานมานะพี่แต่ทำให้ดูแบบ เห็นผิวด้านในแบบนี้ครับพี่หนึบๆแน่นๆดีครับพี่แบบนี้7ชั้นอกตันแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่สมเด็จเกศชโย7ชั้นอกตันแบบนี้ลองดูครับพี่เห็นเนื้อหามวลสารอย่างนี้มันเลยครับพี่มันสะใจเลยครับพี่ๆลองดูอย่างนี้สวยงามดีนะพี่น้อยลองดู อย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะจัดไปเลยพี่ดูโอ้โหดูเนื้อหาสิครับพี่หนึบแน่นเห็นมวลสารแบบนี้ลองดูครับพี่มันๆเลยพี่ๆลองดูพระสมเด็จเกศชโยแบบนี้องค์นี้เอา500บาท อย่างนี้เอา500บาทเท่านั้นครับพี่ลองดูเนาะพี่เนาะพระสมเด็จสวยงามดีเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยพี่มีตลับปุ๊กให้แล้ว1ใบนะพี่เนาะรายการต่อมาอันนี้จะเป็นพิมพ์พ่อปานพี่อันนี้เป็นเนื้อชินตะกั่วพี่เนื้อตะกั่วแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีอันนี้น้องไม่ทราบที่นะพี่เนาะแต่ว่าเห็นว่าตะกั่วเขาเก่าได้ใจดีครับพี่เนี่ยดูสังเกตที่อายุตะกั่วครับพี่เก่าดีนะพี่เนาะเก่าๆมันๆแบบนี้ครับพี่เก่าๆมันๆแบบนี้อายุตะกั่วเก่าๆมันๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เป็นพิมพ์หลวงพ่อปานแบบนี้ครับพี่แต่ว่าเป็นเนื้อตะกั่วนะพี่ๆครับอันนี้จะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับพี่ๆลองดูแบบนี้เก่าดีสวยดีได้ความเก่าได้ความคลาสสิกดีครับพี่ลองดูเนี่ยโอ้โหดูตะกั่วสิครับพี่มันดีจังเลยครับพี่ตะกั่วแบบนี้เก่ากึกเลยพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปพี่มีตลับปุ๊กให้แล้ว1ใบเอา300บาท ไม่ทราบที่แล้วครับพี่เนี่ยพิมพ์ขี่นกแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างเงี้ยเนื้อตะกั่วนะพี่นะลองดูแล้วกันพี่ๆท่านใดชอบจัดไปพี่เอา300บาทเท่านั้นเนาะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นเชียงแสนสิงห์2แบบนี้องค์เล็กๆแต่ว่าน่ารักน่าใช้ดีมีตลับให้1ใบพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เลยตลับเก่าๆ1ใบแบบนี้เนื้อตะกั่วครับพี่พระเนื้อตะกั่วแบบนี้พระเชียงแสนสิงห์2แบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีหน้าตาติดคมชัดดีเนาะพี่ๆครับแบบนี้เลยครับพี่พระเชียงแสนแบบนี้สิงห์2สวยงามดีตะกั่วเก่าๆแบบนี้พี่ลองดูครับตะกั่วเก่าๆอยู่ในเลี่ยมตลับ1ใบครับพี่อยู่ในตลับ1ใบแบบนี้ลองดูครับพี่อย่างเงี้ยใช้ขึ้นคอได้เลยนะพี่เนาะเอาไปใช้บูชาได้เลยครับพี่ๆครับอย่างนี้มีตลับมาให้แล้วพี่ๆลองดูแบบนี้เก่ากึกเลยพี่ๆลองดูครับพี่ตะกั่วเก่าๆแบบนี้ลองดูครับพี่เชียงแสน สิงห์2แบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูอย่างนี้เอา400บาท อย่างนี้เอา400ครับพี่มีตลับให้แล้วพี่ๆลองดูครับพี่สวยดีเก่าดีสวยดีนะพี่น้องเอา400ครับรายการต่อมาพันเหรียญอันนี้เป็นเหรียญใบขี้เหล็กครับพี่นี่เลยหลวงปู่แพ้วปวโรแบบนี้เลข number 39แบบนี้ครับพี่หลวงปู่แพ้วปวโรแบบนี้สีออกส้มๆแดงๆสวยงามดีต่อโค้ดคมชัดเลยครับพี่สองข้างนะพี่เนาะเหรียญปลอดภัยหรือที่พี่ๆเรียกว่าเหรียญใบขี้เหล็กพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามดีส้มๆแดงๆแบบนี้ส้มๆแดงๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่โอ้โหดูครับพี่ส้มๆแดงๆแบบนี้สวยงามเลยทีเดียวครับพี่อย่างนี้สวยงามดีครับพี่นี่จะให้ดูหน้าตารายละเอียดเหรียญสวยงามดีครับพี่หน้าตารายละเอียดเหรียญสวยงามดีจมูกนี่แทบไม่โดนเลยนะพี่เนาะจมูกนี่แทบจะไม่มีรอยโดนเลยครับพี่แบบนี้สวยงามดีครับพี่หลวงปู่แพ้วปวโรแบบนี้หมายเลข number 39ลองส่องสะท้อนแสงแล้วเป็นไงพี่ส้มๆแดงๆแบบนี้เลยครับพี่ส้มๆแดงๆแบบนี้เลยสวยงามดีหลวงปู่แพ้วปวโรแบบนี้สวยงามคมชัดดีนะพี่เนาะลองดูครับพี่แบบนี้ สวยงามคมชัดดีผิวไฟลุ้งผิวไฟขึ้นแบบนี้เลยครับพี่ส้มๆแดงๆแบบนี้ตัวอักขระตัวยันคมชัดดีครับพี่เหรียญปลอดภัยหรือเหรียญใบขี้เหล็กแบบนี้นะพี่นะหลวงปู่แพ้วครับพี่เอา400บาท อย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นเนาะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นเหรียญ1บาทพี่ๆลองดูเหรียญ1บาทช้าง3เสียนใช่ไหมเอ่ยนี่ไงเหรียญ1บาทช้าง3เสียนแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆสวยงามดีพี่ๆท่านใดชอบนะอันเนี้ยเอาไปทำเป็นเงินขวัญถุงได้ครับพี่เอาไปทำเป็นเงินขวัญถุงได้เลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่จุฬาลงกรณ์สยามมินแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เหรียญ1บาทแบบนี้ครับพี่เหรียญกระสาบเหรียญ1บาทแบบนี้เป็นเหรียญช้าง3เสียนพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่รอส127แบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีเหรียญแบบนี้เหรียญ1บาทนะพี่เนาะช้าง3เสียนแบบนี้พี่ๆลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะใหญ่อยู่พี่ใหญ่อยู่อย่างนี้ลองดูครับพี่ใหญ่ๆอยู่อย่างนี้ลองดูเอา400บาท เหรียญครับพี่เหรียญอย่างเงี้ยพี่เหรียญ1 บาทช้าง3เศียรแบบนี้เอา400นะพี่น้องลองดูครับพี่เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะเอาไปเป็นเงินขวัญถุงได้เลยนะพี่น้องแบบนี้รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่อีวัดสัตหีบแบบนี้ครับพี่เก่าๆสวยงามดีห่วงเชื่อมลีลีแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เป็นเหมือนปิดทองหรือว่าเปียกทองกระไหลทองประมาณนี้เนาะพี่น้องลองดูครับพี่เนื้อทองแดงพี่ๆลองดูนี่หูเหรียญเขาเป็นอย่างเงี้ยพี่ห่วงเชื่อมเก่าๆแบบนี้ห่วงเชื่อมเก่าๆแบบนี้ครับพี่ดูห่วงเชื่อมเก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่นี่ห่วงเชื่อมเก่าๆแบบนี้นะพี่เนาะห่วงเชื่อมเก่าๆลีๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เหมือนจะเป็นการเปียกทองนะพี่น้องแบบนี้หนาๆเลยครับพี่ดูเหมือนจะเป็นการเปียกทองแบบนี้ครับพี่หลวงพ่ออีวัดสัตหีบพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่เหรียญหลวงพ่ออีเนื้อทองแดงนะพี่เนาะมี กระไหลทองหรือว่าเปียกทองติดไว้อย่างเงี้ยครับพี่พระอุปชาอีวัดสัตหีบแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีครับพี่เนื้อทองแดงเก่าๆสวยงามดีนี่เลยครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีเก่าดีสวยดีแบบนี้ลองดูครับพี่พระอุปชาอีวัดสัตหีบแบบนี้ครับพี่เก่าๆสวยงามดีห่วงเชื่อมครับพี่ห่วงเชื่อมแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปพี่อย่างนี้เอา600 บาท อย่างนี้เอา600 บาทท่านครับพี่ลองดูครับพี่นี่ดูดูตัวตัดแบบเหรียญแบบนี้ครับพี่ตัวตัดเหรียญแบบนี้เลยลองดูนะพี่เนาะห่วงเชื่อมแบบนี้เอา600 บาทครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญพระพุทธชินราชเหรียญพระพุทธชินราชแบบนี้สวยงามดีครับพี่หลังยันแบบนี้2460ลองดูครับพี่เก่ากึกเลยครับพี่ๆครับเลี่ยมพลาสติกแบบเก่าๆมาเลยพี่ๆลองดูเลี่ยมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังเก่าๆมาเลยครับพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้คราบขี้ฝุ่นคราบอะไรยังเกาะติดอยู่เลยครับพี่แบบนี้ครับพี่ลองดูเนื้อทองแดงสวยงามดีครับพี่จะเขียนด้านล่างว่านอนั่นนะนถจปใช่ไหมพี่นาถาจารุปกรณ์อะไรทำนองนี้นะพี่น้องเป็นลง ปั๊มเหรียญนะครับพี่นี่เลยครับพี่สวยงามดีเนาะพี่เนาะพระพุทธชินราชแบบนี้สวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้ลองดูเลี่ยมพลาสติกมาแบบคลาสสิกวินเทจเลยครับพี่หลังยันแบบนี้เป็นหลังยันอกเราครับพี่ลองดูครับ หนุมานแบกบุษบกคมชัดดีอย่างนี้สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะเหรียญพระพุทธชินราชแบบนี้หลังยันอกเราแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีเอา600 บาท ยันอกเราเนี่ยครับพี่เป็นยันประจำ เป็นยันที่เขาติด ไว้ที่ประตูนะไม่ต้องประตูทางเข้าวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชเลยครับพี่อย่างนี้ลองดูครับพี่เอา600 บาทครับพี่เก่าๆสวยงามดีพี่ๆท่านใดชอบพระเก่าพระแบบหูปีลึกๆตรงนี้เนาะห้ามพลาดเด็ดขาดครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะครับพี่เหรียญเสมาหลวงปู่โต๊ะหลังยันตรีแบบนี้สวยงามดีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีพี่ๆลองดูครับพี่นี่เหรียญก็สวยพี่ๆลองดูครับพี่หน้าตาคมชัดจมูกโด่งๆเลยริ้วจีวรคมๆแบบนี้รายละเอียดสวยงามคมชัดดีเขียนคำว่าโต๊ะใต้ฐานแบบนี้สวยงามครับพี่แบบนี้วัดประดู่ชิมพีธนบุรีแบบนี้ครับพี่เหรียญเสมาหลวงปู่โต๊ะครับพี่หลังยันตรีแบบนี้โอ้โหดูครับพี่หลังยันตรีหลังยันตรีแบบนี้สวยงามดีครับพี่เนื้อทองแดงสวยๆเก่าๆเส้นสายฝนขนแมวยังขึ้นติดอยู่ครับพี่แบบนี้ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอา400 บาท อย่างนี้เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่เหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี่หลังยันตรีนะพี่นะลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงิน วัดท้ายน้ำแบบนี้เหรียญหล่อเสมาหลวงพ่อเงินหลังยันสี่พี่ๆลองดูครับพี่หล่อหนาๆหล่อเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีเก่าปึ๊กเลยครับพี่ๆครับเก่าปึ๊กเลยพี่ๆลองดูแบบนี้หล่อเก่าๆหล่อหนาๆแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำพี่ๆลองดูครับพี่เหรียญหล่อเสมาหนาๆแบบนี้ลองดูครับพี่หลังยันสี่เขาจะมียัน2แบบนะพี่เนาะจะมียัน4และยัน5แบบนี้ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะพี่ๆนะถ้าเป็นยัน4เนี่ยข้างหน้าจะชัดเลยครับพี่ข้างหน้ารายละเอียดจะชัดเลยครับพี่น่าจะเป็นบล็อกแรกๆหรือเปล่านะพี่เนาะลองดูแบบนี้ครับพี่น่าจะเป็นหล่อแรกๆหรือเปล่านะพี่เนาะแม่พิมพ์ตัวบล็อกยังคมชัดดีอยู่แบบนี้สันนิษฐานเอานะพี่นะลองดูครับพี่ๆอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบหล่อเก่าๆหล่อเสมาหลวงพ่อเงินแบบนี้เอา300 บาท เหรียญหล่อเก่าๆเอา300ครับพี่หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะพี่น้องเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นพระยอดธงแบบนี้ครับพี่พระยอดธงแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เนี่ยดูโอ้โหดูเนื้อหาเขาสิครับพี่อันนี้น้องไม่มั่นใจว่าเป็นเนื้ออะไรนะพี่นะแต่แบบแวววาวดีจังเลยครับพี่แต่ดูแล้วไม่น่าใช่ทองคำนะพี่เนื้อทองคำนี่ตัดทิ้งออกไปก่อนได้นะพี่น้องอย่างเงี้ยครับพี่หรือจะเป็นเขาเรียกอะไรกระไหลทองหรือจะเป็นพระหล่อเก่านะครับพี่ไม่ค่อยเคยเจอนะแบบนี้ครับพี่เนื้อหาแบบนี้ไม่ค่อยเคยเจอครับพี่ๆครับลองดูแล้วกันเนาะพี่เนาะเนี่ยคราบเบ้าคราบหล่อเก่าๆยังติดอยู่อย่างเงี้ยครับพี่คราบเบ้าคราบขี้เบ้ายังเกาะติดอยู่เลยอย่างเงี้ยครับพี่ลองดูเนาะอย่างเงี้ยคลาสสิกดีครับพี่เป็นพระยอดธงแล้วครับพี่ๆครับเป็นพระยอดธงแบบนี้ครับพี่ดูเนี่ยขี้เบ้ายังเกาะติดอยู่ในซอกแขนทั้งหน้าทั้งหลังแบบนี้ครับพี่เก่าๆสวยงามดีเป็นพระยอดธงแบบนี้พี่ๆท่านใดชอบจัดไปพี่วันนี้เอามาแบ่งปัน300 บาท ยอดธงแบบนี้ครับพี่ยอดธงแบบนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่เผื่อพี่ๆท่านใดชอบจัดไปนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นพระกริ่งครับพี่พระกริ่งชินบัญชรแบบนี้เลี่ยมพลาสติกมาเรียบร้อยรอเก่าๆแบบนี้ครับพี่เขาเขียนด้านหลังไว้ชัดเจนว่าชินบัญชรยสสครับพี่88แบบนี้ นี่โอ้โหดูครับพี่ กริ่งดังนะอันนี้นี่น้องหนีบห่วงไว้ให้เรียบร้อยนะพี่นะฟังเสียง นี่ กริ่งดังฟังชัดเลยครับพี่ๆครับกริ่งดังฟังชัดเลยพี่ๆลองดูเป็นพระกริ่งนะพี่เนาะหล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่นี่ดูโอ้โหหล่อเก่าหล่อโบราณแบบนี้สวยงามคลาสสิกมากๆหล่อเก่าๆหล่อโบราณแบบนี้สวยงามคลาสสิกเลยครับพี่พระกริ่งชินบัญชรครับพี่ยสส88แบบนี้พี่ๆลองดูเก่าๆสวยงามดีครับพี่หล่อเก่าๆสวยงามดีเลยทีเดียวครับพี่หล่อเก่าๆสวยงามดีเลยต่อโค้ดตรงนี้ number มีเขาเขียนว่า88นะพี่เนาะแล้วด้านใต้ฐานเขียนว่าชินบัญชรแบบนี้ยสสแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่หล่อเก่าๆสวยงามดีพระกริ่งหล่อเก่าๆสวยงามดีแบบนี้กริ่งดังฟังชัดดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเลี่ยมพลาสติกมาเรียบร้อยแล้วครับพี่เลี่ยมพลาสติกมาเรียบร้อยแล้วลองดูอย่างนี้เอา500 บาท พระกริ่งเก่าๆแบบนี้ครับพี่เอา500 บาทเท่านั้นนะพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมาโอ้โหสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแบบนี้หล่อเก่าๆครับพี่ หล่อเก่าๆวัดสุทัศน์ครับพี่248กว่าๆประมาณนี้เลยพระหล่อเก่าๆครับพี่ ขออภัยครับพี่ขออภัยครับพี่ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหล่อเก่าๆแบบนี้ครับพี่ลองดูเลยพี่หล่อเก่าๆวัดสุทัศน์แบบนี้ครับพี่นี่สายหล่อวัดสุทัศน์แบบนี้หล่อเก่าปึ๊กเลยครับพี่ๆครับหล่อเก่าปึ๊กเลย นี่ครับพี่ดู <coughs> ขออภัยครับพี่อยู่ๆก็คันคอซะอย่างนั้นนะพี่เนาะลองดูครับพี่แล้วก็อย่าลืมครับพี่ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่ลองดูครับพี่พระหล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่แบบนี้ พระเจ้าตากสินมหาราชครับพี่หล่อเก่าๆสวยงามดีจริงๆครับพี่หล่อเก่าๆสวยงามดีใต้ฐานตะไบแบบนี้รอยตะไบใต้ฐานแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้ เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่พระหล่อเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เอา500 บาท <coughs> โอ้ย จะรอดไหมน้องเนี่ย ต้องขออภัยครับพี่ครับอยู่ๆก็ไอเฉยเลยครับพี่ อยู่ๆก็คันคอไอขึ้นมาเฉยเลยนะพี่เนาะลองดูครับพี่อย่างนี้รายการต่อมาเป็น เหรียญหล่อรูปไข่หลวงพ่อไปแบบนี้ครับพี่เลี่ยมพลาสติกมาเรียบร้อยเลยเลี่ยมพลาสติกเรียบร้อยพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยนะพี่ๆลองดูแบบนี้ เหรียญหล่อเก่าๆหล่อโบราณแบบนี้ครับพี่คลาสสิกดีนี่ดูครับพี่ดูเนื้อหาโลหะแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีเลยทีเดียวนะพี่เนาะโลหะเก่าๆแบบนี้หล่อเก่าๆสวยงามดีที่ระลึกปี2478แบบนี้ครับพี่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะพี่เนาะเหรียญหล่อรูปไข่แบบนี้พี่ๆท่านใดชอบเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วครับพี่เอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญหล่อพระลีลาครับพี่พระลีลาฐานตุ้มพ่อสวงแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆผมบอกได้เลยว่าโลหะเหรียญนี้องค์นี้เก่าจริงพี่เก่าจัดเลยครับพี่ลองดูเดี๋ยวส่องดูให้แล้วพี่ลองดูว่า โลหะเก่าเนื้อหาจัดจ้านพี่ๆลองดูครับพี่สุกเปล่งปังแบบนี้เลยครับพี่สุกเปล่งปังแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้สวยงามดีครับพี่พระหล่อเก่าๆครับพี่เป็นปางลีลาแบบนี้ฐานตุ้มหลวงพ่อสวงแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเก่าดีสวยดีพี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้โลหะนี่เก่าปึ๊กเลย โลหะนี่เก่าปึ๊กเลยพี่แล้วดูครับพี่ดูเนื้อในแบบนี้ครับพี่เนื้อในแสดงเนื้อในให้เห็นแบบนี้โอ้โหดูผ่องมาเลยครับพี่ดูสีสันนี่สุกผ่องมาเลยพี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้พระโลหะหล่อเก่าๆแบบนี้คลาสสิกดีพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบนะลีลาแบบนี้ครับพี่ลีลาฐานตุ้มน้องพี่น้องแบบนี้เอา300 บาท พระลีลาฐานตุ้มพระหล่อเก่าๆแบบนี้เอา300เท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นมีดหมอชาตรีมีดหมอชาตรีวัดท่าซุงแบบนี้ครับพี่วัดท่าซุงมีดหมอชาตรี16 พค 2535แบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆสวยงามดีเลี่ยมเดิมๆจากวัดครับพี่แล้วก็มีผ้ายันแบบนี้มานะพี่เนาะมีผ้ายันแบบนี้มาผมไปลองถามคุณลุงคุณป้ามาเขาบอกว่าอย่างเงี้ยเลี่ยมจากวัดมาเลยออกจากวัดมาอย่างนี้ลองดูครับพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้มีดหมอชาตรีวัดท่าซุงแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีลองดูครับพี่2 in 1เลยมีมีดหมอนะพี่เนาะแล้วก็มีผ้ายันให้เรียบร้อยเลยครับพี่แบบนี้เอา600 บาท พี่ๆท่านใดชอบเอาไว้ใช้บูชาครับพี่เอา600 บาทเท่านั้นนะพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดอันนี้ไม่ทราบวัดแล้วครับพี่หลวงปู่ทวดไม่ทราบวัดครับพี่ลองดูครับพี่เก่าๆดีครับพี่เนื้อว่านเก่าๆแบบนี้เนื้อว่านเก่าๆแบบนี้ลองดูครับพี่เก่าๆแห้งๆเลยครับพี่เก่าๆแห้งๆแล้วปีกกว้างด้วยนะองค์นี้ได้ปีกกว้างครับพี่ครับลองดูแบบนี้ครับพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านแบบนี้ข้างหลังเนี่ยเป็นรูปเจดีย์นะพี่เนาะลองดูครับพี่น้องไม่มั่นใจว่าที่ไหนลองดูแล้วกันครับพี่เผื่อพี่ๆท่านใดชอบพี่ๆท่านใดทราบที่จัดไปพี่จัดไปเลยนะพี่น้องวันนี้เอามาแบ่งปันพี่ๆวันนี้เอามาแบ่งปันพี่ๆลองดูแล้วกันครับพี่ดูเนี่ยโอ้โหดูเนื้อหามวลสารแล้วครับพี่ลองดูนะอุดตะกรุดนะอุดตะกรุดทั้งหมดนะครับพี่9ดอกครับพี่ใต้ฐานจะ8นะพี่นะใต้ฐานอุดไว้8ครับพี่ใต้ฐานอุดไว้8ดอกแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆแห้งๆเลยครับพี่แล้วข้างบนนะครับพี่อุดไว้1ดอกนะพี่น้องแบบนี้เป็นดอกที่9แบบนี้สวยงามดีครับพี่ปีกกว้างๆเลยครับพี่ปีกกว้างๆแบบนี้เลยลองดูครับพี่ดูมวลสารเนี่ยพี่ดูแก่กักเลยพี่ลองดูแบบนี้ครับพี่ลองดูเนาะพี่น้องแบบนี้หลวงปู่ทวดเนื้อว่านแห้งๆเก่าๆแบบนี้เอา400 บาท หลวงปู่ทวดครับพี่แห้งๆเก่าๆแบบนี้ไม่ทราบที่หรอกครับพี่มีตะกรุดทั้งหมด9ดอกพี่ลองดูอย่างนี้เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่ตลับสีผึ้งหลวงพ่อเดิมตลับสีผึ้งหลวงพ่อเดิมครับพี่ข้างหน้าเนี่ยเขาจะทำเป็นคล้ายๆเหรียญ82เลยนะพี่นะเนี่ยเขาจำลองคล้ายๆเป็นเหรียญ82แบบนี้ครับพี่หน้าหลังนี่ใช่เลยครับพี่แบบนี้ข้างหน้าเหรียญ82ข้างหลังเหรียญ82เป็นแบบนี้เลยแต่ว่าที่จริงแล้วเป็นตลับสีผึ้งครับพี่เขาเอามาทำเป็นตลับสีผึ้งแบบนี้เปิดได้ครับพี่มีบานพับนะพี่น้องมีบานพับแบบนี้เก่าๆแบบนี้ครับพี่ด้านในจะเป็นบรรจุเป็นสีผึ้งแบบนี้มีตะกรุดครับพี่2ดอกมีปลาตะเพียนแล้วก็มีริ้วจีวรแบบนี้พี่ๆลองดูกล้องทำไมไม่โฟกัสกล้องทำไมไม่โฟกัสนี่ครับพี่อย่างนี้ดีกว่าสวยงามดีครับพี่เก่าๆแบบนี้ครับพี่เป็นตลับสีผึ้งครับพี่มีตะกรุด2ดอกใช่ไหมพี่นี่ตะกรุด2ดอกหรือเปล่านะหรือเขาอะไรเนี่ยอะไรนะน่าจะใช่ตะกรุดใช่ไหมเนาะเหมือนจะเป็นตะกรุด2ดอกก็มีจีวรแล้วก็มีปลาทองแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่นี่ดูมีบานพับครับพี่อย่างนี้เลยครับพี่นี่ดูอย่างนี้เป็นตลับสีผึ้งหลวงพ่อเดิมพี่ๆลองดูแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเนาะลองดูครับพี่อย่างนี้เอา400 บาท ตลับสีผึ้งพ่อเดิมเอา400ครับพี่รายการต่อมาเป็นนางกวักแบบนี้ครับพี่เก่ากึกเลยพี่ๆลองดูครับพี่เก่ากึกเลยได้มาแบบนี้ได้มาบ้านๆแบบนี้ลองดูครับพี่ดูเก่ากว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับพี่ดูโอ้โหดูครับพี่เก่าอย่างนี้เลยใช้มาจนสึกจนเก่าแบบนี้ครับพี่เก่ากึกแบบนี้ลองดูครับพี่แม่นางกวักแบบนี้ข้างหลังเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเขาเป็นปีอะไรนะพี่นะไม่มั่นใจว่าปีนักษัตริย์อะไรพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่เก่าๆแห้งๆเลยครับพี่ดูเก่าแห้งแบบนี้เลยครับพี่ใช้จนเก่าแห้งแบบนี้เลยลองดูครับพี่อย่างนี้นะพี่เนาะแม่นางกวักครับพี่อันนี้จะเป็นเลี่ยมเนาะเลี่ยมจับขอบเป็นเงินแบบนี้ครับพี่ใช่ไหมลองดูนะพี่ๆลองดูนะผมดูจะเป็นเงินนะพี่ๆลองดูครับนี่ดูอย่างเงี้ยครับพี่ลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีได้ความเก่าได้ความคลาสสิกดีพี่ๆท่านใดชอบความเก่าชอบความคลาสสิกเอาไป500 บาท อย่างนี้เอา500บาทครับพี่ลองดูครับพี่แม่นางกวักแบบนี้เก่าๆครับพี่แห้งๆเก่าๆแบบนี้เอา500บาทครับพี่รายการต่อมาครับพี่ใกล้จะหมดแล้วนะพี่ๆครับรีบตัดสินใจเลยนะพี่เนาะรีบตัดสินใจเลยใกล้จะหมดแล้วครับพี่รายการต่อมาเป็นพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าแบบนี้เก่าๆเก่ากึกแบบนี้เลยครับพี่ดูโอ้โหดูอะไรเกาะติดตามซอกตามมุมแบบนี้เลยครับพี่เก่าๆสวยงามดีอย่างนี้ครับพี่นานๆจะเจอทีครับพี่นานๆจะเจอทีเก่าๆเนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้สวยงามดีขึ้นแบบนี้เลยพี่ขึ้นออกแดงๆแบบนี้เลยครับพี่ขึ้นออกอมสนิมแดงแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าเม็ดเล็กๆแบบนี้เอาไปเลี่ยมใช้ขึ้นคอได้เลยพี่ผมบอกได้เลยว่าสวยงามเลยทีเดียวครับพี่เก่าดีสวยงามเลยทีเดียวแบบนี้เอา400บาท พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าแบบนี้ครับพี่เอา400บาทครับพี่รายการต่อมารายการรองสุดท้ายของวันนี้ครับพี่เป็นตะกรุดหนังแบบนี้ตะกรุดหนังแบบนี้ครับพี่พอกลักครับพี่พอกลักแล้วก็ปิดทองทั่วเลยครับพี่พอกลักแล้วก็ปิดทองทั่วมาเลยพี่ๆลองดูครับพี่โอ้โหดูสวยงามดีครับพี่เก่าดีเข้มขลังดีแบบนี้ลองดูเลยครับพี่ดูเนี่ยครับพี่ลองดูนะเป็นหนังอะไรไม่ทราบนะพี่น้องแบบนี้จุ่มลักมาเต็มเลยครับพี่จุ่มลักมาเต็มเลยแล้วก็ปิดทองทั่วๆแบบนี้เลยครับพี่ปิดทองมาทั่วๆแบบนี้เลยหนาๆอย่างนี้เลยครับพี่สวยงามดีครับพี่ผมดูว่าจะเป็นการจุ่มลักมาเลยนะพี่น้องอย่างเงี้ยครับพี่จุ่มลักมาหนาๆแล้วก็ปิดทองแบบทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยครับพี่ลองดูอย่างนี้เก่ากึกเลยพี่ๆลองดูครับพี่ทองนี่แห้งเก่ามาแบบนี้เลยครับพี่ทองที่ใช้ปิดนะครับพี่แห้งเก่าแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะหนังเก่าๆจุ่มลักมาแบบเต็มที่เลยครับพี่ครับแล้วก็มีการปิดแผ่นทองมาแบบนี้ครับพี่ปิดแผ่นทองเนี่ยผมดูว่าปิดมาทั่วเลยพี่ปิดมาเต็มเลยอย่างนี้ครับพี่ลองดูอย่างนี้เผื่อพี่ท่านใดชอบเนาะเอา500บาท ตะกรุดเก่าๆครับพี่เป็นหนังแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ดูเนาะพี่เนาะอย่างเงี้ยเก่าดีสวยดีครับพี่น่าจะมีการถักเชือกด้วยหรือเปล่าครับพี่เนาะน่าจะมีรอยถักเชือกครับพี่แล้วก็จุ่มรักแล้วก็ผมว่าจุ่มรักหรือพอกรักเลยพี่จุ่มลงไปทั้งอันอย่างเงี้ยครับพี่แล้วก็มีการปิดทองทั่วทั้งอันเลยอย่างนี้สวยงามดีครับพี่ๆครับเอาไปเลี่ยมใช้งานได้เลยอย่างนี้เอา500บาทครับพี่และรายการสุดท้ายของวันนี้จะเป็นประคำมือเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ประคำมือเก่าๆมันๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ขออนุญาตนะใส่มือได้พี่ๆใส่มือได้ลองดูครับพี่อย่างเงี้ยเนาะใส่มือได้เลยครับพี่อย่างนี้ลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้แล้วเขามาพร้อมกับเหรียญผมได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะแล้วเขามาพร้อมกับเหรียญหลวงปู่ไข่แบบนี้ครับพี่แล้วเขามาพร้อมเหรียญหลวงปู่ไข่แบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่อย่างนี้เลยโอ้โหเป็นไม้ได้ไหมเป็นไม้อย่างเงี้ยครับพี่เป็นไม้แบบนี้เก่าดีครับพี่มันดีครับพี่ใช้มาสัมผัสมาจนมันขึ้นแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้ครับพี่เป็นประคำมือสวยงามดีเดี๋ยวน้องซูมออกให้ดูครับพี่นี่ดูอย่างนี้เลยครับพี่ลองดูอย่างนี้เลยพี่ๆลองดูสวยงามดีนี่ครับพี่ประคำมือแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะมาพร้อมเหรียญหลวงปู่ไข่แบบนี้ครับพี่มาพร้อมเหรียญหลวงปู่ไข่แบบนี้นี่เลยครับพี่สวยงามดีแบบนี้ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา800บาท ประคำมือนะครับพี่เนี่ยประคำมือนะพี่รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วพี่ประคำมือพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้สวยงามดีเป็นไม้ครับพี่เนี่ยเป็นไม้เนาะพี่เนาะเป็นเม็ดประคำไม้แบบนี้สวยงามดีครับพี่แล้วก็มีเนี่ยครับพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่อย่างนี้สวยงามดีครับพี่อยู่อย่างนี้เลยพี่น้องมาได้มาบ้านๆแบบนี้ลองดูแล้วกันครับพี่ๆครับอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะประคำมือเก่าๆสวยงามดีแบบนี้มาพร้อมเหรียญหลวงปู่ไข่เอา800 บาท เอาสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป EP 358 น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วน้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ลองดูเลยชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆขอมาได้เลยยินดีให้บริการครับพี่วันนี้น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนะครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่วันนี้ยามเช้าๆวันจันทร์แบบนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับพี่คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการครับพี่แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยกดติดตามกันไว้เวลาน้องลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะพี่เนาะแล้วก็ถ้ายังไงถ้ากดติดตามไม่เป็นไม่เป็นไรครับพี่เจอกันทุกๆวันครับพี่ตี 5และ4 โมงเย็นนะพี่เนาะวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ